ทุกคนนะ ของที่เธอตั้งใจเอามาเข้าร่วมกัน ถือว่าเป็นของสำคัญของเธอ ที่เธอได้ตั้งใจที่จะสละ แล้วก็ละมาเป็นทาน ทานของเธอไม่ใช่ของเล็กน้อย คิดไว้อย่างนี้นะมันคือความจริง ในสมัยที่ย้อนถอยหลังจากนี้ไปนับชาติไม่ถ้วน มี ท่านผู้หนึ่งเนี่ยท่านเป็นคนยากจน แล้วก็ประพฤติตนเนี่ยท่านก็เลี้ยงดูบิดามารดาเหมือนกันได้ความเอาใจใส่ แต่ว่าท่านน่ะไม่มีโอกาสที่จะ ได้ถวายทานกับพระสงฆ์องค์ใดๆเพราะท่านอยู่ห่างไกลมาก สมัยในสมัยนั้นพระพุทธเจ้าอุบัติเกิดขึ้นแล้วมีพระอริยสาวกก็ปรากฏแล้ว แต่ว่าเพราะความจนของท่านน่ะ ใจเนี่ยอยากจะได้ถวายทานบ้างอยากจะทำทานบ้างแต่ก็ไปไม่ได้ จะไปทำทานถวายที่วัดหรือไปที่ที่สำนักของพระภิกษุสงฆ์อยู่หรือที่พระพุทธเจ้าประทับอยู่ก็มีโอกาสได้ไปเพราะว่าไปก็ไม่สามารถจะห่างบิดามารดา สิ่งที่แสวงหาขึ้นมาเป็นทรัพย์มันก็มีกำลังจำกัด นั้นทุกอย่างท่านจึงถูกบีบไปด้วยความยากจนเข็ญใจ แต่บังเอิญวันหนึ่งเนี่ยมีเหล่าพระภิกษุสงฆ์ท่านธุดงค์มาจากที่ไกลๆ พอท่านเห็นพระธุดงค์มาท่านก็เกิดความศรัทธาเลื่อมใส ไปเตรียมอาหาร อาหารนี่ก็ไม่ได้เตรียมล่วงหน้านะเอาเท่าที่มี มีข้าวอยู่หน่อยหนึ่ง มีกับอยู่ไม่มากที่เตรียมเอาไว้นะ แล้วก็มาน้อมถวายกับพระภิกษุสงฆ์ผู้ได้ธุดงค์มา แล้วก็ภาวนาปรารถนาตั้งมโนปฏิฐานว่า ขอธรรมใดที่พระคุณเจ้าเห็นแล้ว ขอให้กระผมได้เห็นธรรมนั้นด้วยเถิด จากชาตินั้นไปเนี่ย ท่านก็มีโอกาสได้ทำทานแต่ก็น้อยเต็มที จนมาถึงชาติที่พระองค์เสด็จพระชินสีบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านฟังธรรมครั้งเดียวก็ได้เป็นพระอรหันต์ สังฆะนะ สังฆทาน หรือแม้กระทั่งท่านติสสะ ที่ท่านมาเกิดในสมัยพระพุทธเจ้าแล้วก็ศรัทธาพระองค์แล้วก็บวชมาบวชในสมัยพระองค์ยังทรงพระชนชีพอยู่ แต่ว่าท่านมีกรรมทำความชั่วไว้มามาก คือปาณาติบาตทำไว้เยอะ ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตไว้เยอะเขามีอาชีพคือเป็นพรานล่าเนื้อแล้วก็จับนกเนี่ยเอามาขังเอามาฆ่าเอาเนื้อไปขายเอานกไปขาย อย่างนี้จับมามากๆขายไม่ทันก็กลับมาก็ขังไว้กลัวมันจะหนีก็หักปีกมันเสีย ทำอยู่อย่างนี้ ตลอดชีวิตของท่าน แต่วันหนึ่งท่านมีโอกาสได้พบพระ ท่านได้มาบิณฑบาต จิตของท่านก็หวังอยากจะทำทานครั้งหนึ่งในชีวิตก็เอาไอ้ที่ท่านมีอยู่นั่นแหละก็คือเนื้อของนก ที่ทำมาเป็นอาหาร แล้วก็ถวายทานกับพระภิกษุสงฆ์ แล้วก็กล่าววาจา ว่าขอธรรมใดที่พระคุณเจ้าเห็นแล้ว ขอให้กับผมได้เห็นธรรมนั้นด้วยเถิดพระพุทธเจ้าค่ะ พอท่านมาเกิดทันสมัยพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันท่านก็มาบวชแต่ว่าวิบากกรรมที่ทำความชั่วในปาณาติบาตก็มาตามทัน ท่านเจ็บป่วยให้ไม่สบายอย่างหนัก โรคที่เราไม่เคยเจอกันเลยคือโรคเขาเรียกว่าโรคน้ำเหลืองเสีย มันปูดขึ้นมาทีละเล็กทีละน้อยตามเนื้อตามตัวกระดูกทั้งหลายก็ค่อยๆแตกร้าวกันเป็นชิ้นเป็นส่วน ก็เรียกปวดกระดูกข้างในอย่างมากนะขยับเขยื้อนตัวก็แทบจะไม่ได้ ไอ้ที่มันปูดขึ้นมาเล็กๆน้อยๆก็ค่อยๆโตจาก ผลเล็กๆจนผลเท่ากับลูกมะนาว เต็มทั้งตัวของท่าน แล้วมันก็แตก จนน้ำเหลืองไหลเยิ้มไปทั่วตัว ทุกขเวทนามากไปแล้ว ทุกขเวทนามากขนาดนี้ ไม่มีโอกาสที่จะเจริญจิตให้สงบลงไปได้ง่ายๆหรอกนะสมาธิแทบจะไม่มีไม่ต้องกล่าวว่ามีสมาธิเลยก็ได้ ขณิกะสมาธิยังแย่เลย แต่ว่าบุญกุศลที่ท่านได้ปรารภธรรมของพระพุทธเจ้า อย่าลืมนะถึงท่านจะได้พูดขอธรรมอันใดที่พระคุณเจ้าเห็นแล้วคือสาวกของพระพุทธเจ้าก็คือการปรารภธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงได้แสดง ในช่วงเวลาที่พระพุทธเจ้าทรงตรวจอุปนิสัยของสัตว์ก็เห็นท่านจิตสะเข้ามาในข่ายพยานของพระองค์ ก็ทราบถึงว่า หากว่าพระองค์ไม่ไปช่วย หลวงพ่อจิตสะองค์นี้ก็ไม่มีโอกาสที่จะบรรลุมรรคผลได้เรียกว่าตายอาจจะตกนรกก็ได้ พระพุทธเจ้าเห็นในวิบากกรรมที่ท่านกระทำมาเห็นกุศลและจิตที่ท่านตั้งใจเคารพองค์เสด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและภาวนาอธิษฐาน นี่เธอจำไว้นะคำอธิษฐานอย่าเห็นด้วยเป็นของเล็กน้อยนะ ถ้าเธอไม่ปรารถนาเธอไม่มีหวังที่จะได้มีโอกาสที่จะได้รับความช่วยเหลือจากผู้ที่เขาตั้งใจอยากจะช่วยเธอหรอกนะ เพราะท่านปรารถนาอย่างนี้พระพุทธเจ้าตรวจอุปนิสัยของสัตว์ก็เข้าในข่ายพยานของพระองค์พระองค์ก็เสด็จไปสงเคราะห์ ท่านจิตสะ ให้พระที่อยู่ดูแลน่ะที่พยายามดูแลเบื้องเบื้องต้นแต่ก็ไม่ไหวแล้วคือทั้งกลิ่นทั้งเหม็นทั้งสกปรกท่านก็ละอาห่างกันไปเพราะไม่อยากเข้าดูแลต่อ พอพระพุทธเจ้าเสด็จมาพระที่เคยดูแลก็เข้ามาช่วยพระเจ้าก็ทรงสั่งให้ไปต้มน้ำร้อนเอามาแล้วก็เอาผ้ามาพระองค์ก็ ชำระเช็ดเนื้อเช็ดตัวหลวงพ่อจิตสะ ด้วยพระองค์เอง เช็ดจนน้ำเหลืองนั้นมันเหือดแห้งหายแห้งลงไป ทุกขเวทนาก็คลายตัว หลวงพ่อจิตสาท่านก็รับความเมตตาจากองค์เสด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจิตมันก็มีกำลังขึ้นมา ทุกขเวทนากับจิตมันก็ถูกแยกออกจากกันบ้าง ถึงจะรับรู้เวทนาแต่จิตมันมีปิติมันมีความอิ่มใจมันมีความสุขขึ้นมามันเลยไม่สนใจความทุกขเวทนาที่เสียดแทง ตอนนั้นน่ะพระพุทธเจ้าทรงตรัสอาจิรังวัตยังกายโยเป็นต้นคืออีกไม่นานนักหนอร่างกายนี้ก็จะไปปราดแล้ว ร่างกายนี้ก็ไม่ต่างอะไรกับท่อนไม้ที่ถูกทิ้งไว้อยู่ในป่าช้า มันไม่มีสาระไม่มีความหมาย หลวงพ่อจิตสาพิจารณาไปตามความจริงที่พระพุทธเจ้าตรัสท่านก็บรรลุเป็นพระอรหันต์ ที่เรานำเรื่อง ของสาวกขององค์เสด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาเล่าให้เธอฟังตอนที่ถวายสังฆทานก็เพราะว่า เหตุมาจากการถวายสังฆทานแบบนี้ แบบที่เธอถวายนี่แหละ แบบที่เธอตั้งใจนำของที่เธอมี ของที่เธอหากันมาที่เธอหิ้วกันมาแม้จะเป็นของเล็กของน้อย จะเป็นของหนักของสวยของงามของมีค่ามากของมีค่าน้อยหรือแม้แต่จตุปัจจัยที่เธอตั้งใจนำมาเพื่อการถวายร่วมกันในการทำสังฆะมันจะมากหรือจะน้อยก็ตามมันก็เป็นกำลังใจของเธอที่มันเต็มไปด้วยความบริสุทธิ์ใจที่เธออยากจะให้ และตัวของเธอก็มีเจตนาที่ไม่ได้ มีความละโมบโลภมากไม่ได้มีความโกรธขังใจไม่มีความหลงไหลใฝ่ฝันในสิ่งใดๆมาด้วยความบริสุทธิ์ใจจริงๆคือมาบริสุทธิ์ได้ทานศีลของเธอจริงๆและเปลี่ยนด้วยความเมตตาที่จะอยากจะหยิบยื่นของที่มี คุณค่าในใจของเธอบ้างหรือของที่เธอสละละออกจากความตั้งใจของเธอบ้างลงไปในเขตพระศาสนา ทานอย่างนี้เมื่อเธอปรารถนาสิ่งที่เธอตั้งใจอย่างที่กล่าวมาว่าขอทำใดที่องค์เสด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทำใดที่เหล่าพระอริยสาวกขององค์เสด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้บรรลุแล้ว ขอให้ลูกได้บรรลุธรรมนั้นในชาตินี้ด้วยเถิด ผลของสังฆทานของเธอไม่ว่าจะทำในวันนี้ ครั้งนี้หรือครั้งหน้าหรือว่าครั้งก่อนหน้านี้ ครั้งไหนๆก็ตามที่ทำได้กำลังใจที่กล่าวมา ผลของสังฆทานเธอจะปรารถนาความเป็นพระพุทธเจ้าก็ยังได้นะ ปรารถนาความเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าก็ได้เป็นพระอารักอัครสาวกของพระพุทธเจ้าก็ได้ ทานของเธอแม้นทำครั้งเดียวในชีวิตด้วยศรัทธาอย่างนี้ ต่อให้ถึง ต่อให้ตายแล้วไปถึงนิพพานผลของทานครั้งเดียวของเธอก็ยังไม่หมดไม่สิ้น ถ้าเธอยังไม่มีกำลังใจมากเพียงพอที่จะไปอย่างพระอริยสาวกต้องย้อนกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ ทานของเธอก็จะทำให้เธอมีความคล่องตัวเป็นมหาเศรษฐีใหญ่ และก็ยังศรัทธาของเธอมีต่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตลอดไป เมื่อคราวใดที่เธอเกิดมาเจอพระพุทธเจ้าเจอสาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในขณะที่เธอเป็นมหาเศรษฐีใหญ่เธอก็สามารถทำทานด้วยความอิ่มใจ แล้วก็มีโอกาสที่จะขอธรรมใดที่พระคุณเจ้าเห็นแล้ว ขอให้เกล้ากับผมได้เห็นธรรมนั้นและขอดิฉันได้เห็นธรรมนั้นด้วยเถิด โอกาสที่เธอจะได้มรรคผลในโอกาสหน้าอันไม่ไกลเกินไปก็จะมีกับเธอแน่นอน นั้นเวลาเธอได้ถวายสังฆทานในครั้งใดไม่ว่าจะเป็นที่นี่หรือว่าที่ไหนหากว่าเธอตั้งใจของเธอด้วยความบริสุทธิ์นะ ผู้รับเธอไม่ต้องมากังวล สงฆ์ก็ดีสมมุติสงฆ์ก็ดีหรือจะเป็นสงฆ์สาวกขององค์เสด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่เป็นตั้งแต่พระโสดาบันจนเป็นพระอรหันต์ก็ดี ท่านจะเป็นผู้รับทานของเธอถ้าเป็นผู้ที่เป็นสาวกของพระพุทธเจ้าก็ทำให้เธอมีความอิ่มใจในการให้ทาน ใน โลกของความเป็นจริงคือทุกคนก็มีอกุศลกรรมแตกต่างกันไป อกุศลกรรมมันจะเป็นเครื่องครอบงำใจของคนให้มีความคิดผิดหลงผิดกระทำความผิดลงไปก็กลายเป็นคนที่แสดงสิ่งที่น่ารังเกียจ มีสิ่งที่หยาบๆให้เราได้พบได้เห็น มันเป็นอย่างนี้ แต่ไม่ได้เป็นเรื่องที่ว่าตัวเจ้าตัวของเขาจริงๆเนี่ยมันเป็นอย่างนั้นมาตั้งแต่แรกเพราะจิตทุกดวงมันก็เป็นจิตที่ประภัสสรกันทั้งนั้นแหละ แต่ว่านานไปนานไปจิตที่ประภัสสรก็เริ่มแตกแยกไปตามความพึงพอใจแล้วก็ทำลงไปอย่างผู้ไม่รู้ มันก็สะสมตัวจนกลายเป็นนิสัย แล้วก็มีกรรมเป็นตัวกำหนดใจของเขาตามที่เขาได้กระทำกันมา มันเลยเกิดสิ่งที่พอกอยู่ใน หนาแน่นอยู่กับใจของเขาเกินกว่าที่เขาจะกระเทาะออกมันมาได้ง่ายๆดังนั้นเวลาเขาเราไปเจอคนเหล่านี้เข้าเราก็ควรมองความเป็นจริงอย่างที่พระพุทธเจ้าสอนเราสิ ว่าทุกคนไม่มีใครเราที่ที่จะดีกว่ากันเลวกว่ากันหรือเสมอกัน มันก็เป็นคนที่ผิดพลาดโง่มาด้วยกันทั้งหมด แต่เราเนี่ยพอ พอจะมีวาสนาที่มีโอกาสได้พบกัลยาณมิตร ทำให้เราได้พบองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็เกิดศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธเจ้า นี่การศรัทธาของเรามันเหมือนกับเรา บังเอิญ ที่เจอผู้ที่ประเสริฐสุดในโลก แล้วก็เราเกิดใจมันก็มีความอ่อนโยนที่จะเห็นสิ่งเหล่านี้ด้วยสติปัญญาของเราเองว่าเป็นเรื่องที่น่าเคารพน่าทำตาม น่าคิดตามเพราะมีเหตุมีผล สามารถพิสูจน์ได้ตามความเป็นจริง เราก็เลยอยากจะเดินตามท่านพิสูจน์ในสิ่งที่ท่านสอนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเข้า จนเรากลายเป็นความรักและความพอใจที่อยากจะเดินอยู่บนเส้นทางนี้มา ไอ้ที่มันที่หนาโปะ ครอบใจเรามาอย่างหนาแน่นเนี่ยมันก็ค่อยๆถูกกระเทาะแตกร้าวออกไปเพราะมันไม่ได้ใช้แล้วไง สิ่งที่เราใช้เลยคือใช้ใจของเราอยู่กับพระพุทธเจ้ามากขึ้นทุกครั้งมากขึ้นทุกคราว สิ่งเหล่านี้มันก็ค่อยๆหลุดลุ่ยลงไปออกจากใจเราไปเราก็เลยกลับกลายมาเป็นคนที่พอที่จะเป็นมิตรกับคนอื่นได้ดี เป็นมิตรทั้งข้างนอกและเป็นมิตรทั้งข้างในกับคนอื่นเขาได้ แต่ก่อนหน้านั้นเรากับเขาทุกคนมันก็ไม่มีอะไรแตกต่างกันนะ นี่เวลาเรามองนะก็จะมองความจริงเขาแบบนั้นนั่นคนสี่จำพวกก็ไม่มีใครแตกต่างดีประกันเลวประกันหลก แม้แต่เราแม้แต่เขาก็ไม่มีใครดีกับกันเสมอกันก็ไม่มี เพียงแต่ใครจะมีโอกาส ใครจะมีสติปัญญาใครจะคิดไปในทางที่ถูกแล้วเจอของดีแล้วก็เชื่อในสิ่งที่เจอเราได้พบได้เจอแล้วแล้วก็ไม่ถอยหลัง ใครเดินได้เจอเร็วมากใครปฏิบัติด้วยความมุ่งมั่นฉลาดมากก็ได้มาก่อน ก็เรียกว่าได้มรรคได้ผลก่อนถึงซึ่งความสุขอย่างที่พระพุทธเจ้าถึงก่อนมันก็เท่านี้ นั้นถ้าใจของเธอมันมีความ ก็เรียกว่า ซื่อตรงกับสิ่งที่เธอรักเธอพอใจแล้วก็เชื่อว่านี่คือสรณะเป็นที่พึ่งที่เราพอจับต้องได้ แล้วก็ยืนอยู่ดั่งสง่างาม เขาเรียกว่าเป็นนิสารโท เป็นผู้แกล้วกล้าอยู่ในท่ามกลางหมู่ชนทั้งหลาย พระเจ้าสอนให้เราเห็นอย่างนี้พระเจ้าสอนให้เรามองอย่างนี้ พระเจ้าสอนให้เราเข้าใจอย่างนี้และเราก็เห็นตามนั้น เห็นไปเป็นอย่างนั้น เรามีทางแก้ใจเราได้ เราสามารถเดินได้ด้วยตัวของเราเองต่อไปได้ เราสามารถอดทนต่อสู้ในสิ่งที่เรากำลังร้องห่มร้องไห้มาก มีความคิดที่ปั่นป่วนฟุ้งซ่านมากเรากำลังกระสับกระส่ายอาจจะคิดไปในทางที่ไม่ดีก็ได้ในขณะเวลานั้น แต่ในช่วงขณะจิตหนึ่งเวลาหนึ่งเรากลับได้เห็น พ่อของเรามา ถึงจะไม่เห็นองค์ท่านเลย ก็เหมือนมีสิ่งที่เข้ามาแทรกเข้ามาในใจเรา แล้วก็ตักเตือนเราด้วยถ้อยคำเพียงแค่ประโยคเดียวหรือคำคำเดียว มันให้ทำให้เรานั้นสะดุ้งแล้วก็หยุดยั้งในสิ่งที่เป็นความคิดที่ฟุ้งซ่านมานานแสนนานได้ อย่างราบคาบเลย เรื่องราวทุกอย่างมันอนิจจัง ความที่เอาแน่นอนแบบนี้ไปจนจนเราแก่เธอก็แก่ นั่งคุยกันอย่างนี้จนโหเงือบเงือบ โอ้ทีกันหลังลงงงนี่ อีกคนก็ตำหมากงง เคี้ยวกัน มันคงไม่ใช่อย่างนี้แล้วล่ะ นะ เออ เออ ใช่ แบ่งหมากกันกิน เออมึงเอาสากไปว่า เอาตะบันมาโถกันเลยช่วยกันแบกกันกิน เรายิ่งมากพระอยู่ใกล้พระรัตนตรัยมากเท่าไหร่จิตของเราก็จะมีการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มีความเมตตามีความกรุณา ในเรื่องนี้คือขอบใจทุกคน ที่ มีความเมตตาพยายามที่จะช่วย เหลือให้เราเนี่ยอยู่แล้วก็ให้มีความเดือดร้อนน้อย มีความถูกเบียดเบียนน้อยมีความวุ่นวายในใจเราน้อย ความเมตตาของเธอทุกคนที่มีเอาเอาใจเข้ามาถึงเราเนี่ย เราไม่มีสิ่งใดตอบแทนเธอได้หมดได้สิ้นหรอกนะ ทุกคนก็พยายามที่จะหยิบยื่นเต็มที่ที่จะทำให้กันได้ตามการตามโอกาสตามจังหวะที่เธอจะสามารถทำได้ถูกไหมล่ะแต่เราก็รู้ว่าจิตใจของเธอทุกคนก็พยายามที่อยากจะช่วย ประคับประคอง ชีวิตของเรา ทั้งทั้งชีวิตของเราก็ไม่ได้เคยเนื่องอะไรกับพวกเธอ แต่เป็นชีวิตที่ของเราก็เป็นเพียงชีวิตที่อยู่ในเขตของพระศาสนา แต่เธอก็ต้องการเห็นคุณของพระศาสนาอยากก้าวเข้าไปในเขตพระศาสนาอยากมีความสุขเหมือนอย่างพระอริยสาวกที่อยู่ในเขตพระศาสนาด้วยกัน เธอจึงพยายามที่จะ มาหาความรู้มาหาสิ่งที่เรายังไม่รู้ และก็พยายามที่จะทำในสิ่งที่พอทำได้ แล้วค่อยๆเติมความมั่นใจเติมกำลังใจเติมสิ่งที่เราบกพร่องลงไปแล้วก็เอาสิ่งนี้เข้ามาใส่ไว้ในใจของเราให้มากๆวันหนึ่งเมื่อเรารู้สึกว่าเราเริ่มเข้มแข็ง ทุกคนเข้มแข็งเข้มแข็งในความดี ทุกคนเข้มแข็งในคุณของพระรัตนตรัยถือว่าคนเราไม่ต้องมากหรอกแต่ว่ามันมีความเข้มแข็งต่อพระรัตนตรัย เราไปที่ไหนเนี่ยมันจะมีพลานุภาพ ทำให้คนอื่น เขาพึงเห็นสิ่งที่แปลกแตกต่างไปกับ กลุ่มคนอื่นที่เขาไปเขาทำกันมา ก็เพราะว่าอานุภาพ อานุภาพของความที่เรามีศรัทธาในพระพุทธศาสนามันมีกำลังใหญ่ เธอไม่ต้องดูอะไรแค่เราสวดมนต์ แค่เราไปทำบุญที่ไหน เราก็ไม่เราก็แตกต่างกับการที่กลุ่มคนที่อื่นเขาทำบุญหรือว่าทำอะไรกัน แต่เราไม่ได้หมายว่าเราดีกว่าไม่ใช่เราบอกว่าใครก็ได้ถ้าหากว่าเริ่มที่จะเห็นคุณของพระพุทธเจ้า พระธรรมและพระอริยสงฆ์ร่วมกันนะ ไม่ใช่เห็นแค่คนสองคนนะแต่ร่วมกันเป็นหมู่เป็นคณะใหญ่ๆอย่างเนี้ยอย่างนี้เราก็ก็ใหญ่ของเราแล้วล่ะ คือถ้าเรามีจิตใจที่มั่นคงต่อพระรัตนตรัยได้ซาบซึ้งและมั่นคงต่อการปฏิบัติเท่าไหร่และเราไม่ได้เป็นเฉพาะคนใดคนหนึ่ง เราไปด้วยกัน เราพยายามที่จะทำให้สิ่งนี้มันเกิดขึ้นในใจของเราด้วยกันน้อยมากเราก็เพียรพยายามทำกันนะประคับประคองกันไป ใครเขาทำได้ถึงได้ ได้เข้าใจดีกว่าเราเขาก็ทำให้เราได้เห็นเป็นที่อะไรเป็นที่น่าเดินตาม น่าทำตาม เราก็อยากทำตามตามนั้นไปด้วยใช่ไหมล่ะอ้าวเขาให้เราก็รู้สึกเออดีว่าเขาให้ได้ไหวทำไมเขา ลำบากกว่าเราแต่เขายังมีกำลังใจให้ให้ได้มากกว่าเราอะ เราก็รู้สึกว่าเออเราน่าต้องทำอย่างเขาบ้าง อย่างนี้นะเอาค่อยๆเดินตามกันไปเดินตามกันไปตราบใดที่เธอไม่ทิ้งความดี ของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ตราบนั้นเราก็ยังคงมี กำลัง ที่จะทำให้พระพุทธศาสนาของพระองค์เนี่ย ไม่ถูกคนอื่นมาย่ำยีทำลายลงไปง่ายๆ พระศาสนาจึงจะอยู่ได้นะทุกคน มันไม่ได้อยู่ได้เพราะว่า อย่างอื่นเลยนะ อยู่ได้เพราะเรายืนได้ เรายืนได้เมื่อไหร่พระศาสนาก็อยู่ได้ แต่ถ้าเรายืนไม่ได้ เรายังพึ่งตัวเองไม่ได้เรายังต้องเกาะ แล้วก็หมดคนอ่อนเหมือนคนอ่อนล้าทำอะไรก็ไม่ได้ แล้วพระศาสนาจะพึ่งเราได้ไหมล่ะ ไม่ได้เพราะพุทธศาสนาให้เรามามากแล้ว เราควรจะได้ ช่วยตอบแทนพระพุทธศาสนาบ้างบ้าง เราได้อาศัยพระพุทธศาสนามายาวนานนับอสงไขยไม่ถ้วนมานานแล้ว ชาตินี้เรามาเกิดก็เพียงเพียงเพื่อหวังว่าเราจะได้ช่วยประคับประคองพระศาสนาของพระองค์เป็นครั้งสุดท้ายที่เราจะไม่หวนกลับมาเกิดอีก แล้วก็โมทนาทุกคนที่ ตั้งใจกันทำความดีกันมาตลอดนะแล้วขอขอบใจด้วยใจ ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เธอขนขวาย มาเพื่อเราเนี่ยเรารับด้วยใจ ไม่ว่าจะหาสิ่งที่มีค่ามามาให้เอาสิ่งที่เป็นของชอบใจมาให้เอาสิ่งที่เธอชอบใจมาให้เอาสิ่งที่พอพอที่จะช่วยกันอยู่กันอย่างมีความสุขเช่นอาหารการบริโภคที่เขามาตั้งร้านตั้งอาหารเลี้ยงเราทุกคนเนี่ย นั่นก็เป็นความดีความงามของทุกคนที่เขาได้ตั้งใจทำร่วมกันมา เรา ก็ต้องโมทนาบุญด้วยกันนะทั้งเธอทั้งเราก็ช่วยกัน ประคับประคองความดีกันไปแบบนี้ต่อไป ปีนี้เราสบายใจ สบายใจเพราะว่าเห็นพวกเธอมี มีกำลังใจที่ทำความดีอย่างเข้มแข็ง เมื่อวานพระก็ยังชมพวกเธอว่าสวดเพราะมาก เนี่ยบอกเย็นนี้ก็รู้ ฮะ มามาพระมา นะ ไม่กลัวแล้วมีโพย ต้องมีโพยกันยิน
ทานของเธอ ที่ตั้งใจ ทำก็มาถวาย ระลึกนึกถึงคุณของพระรัตนตรัยว่าเป็นที่พึ่งของเราตลอดชีวิต ทานของเธอได้ตั้งจิตปรารถนา อันมีพระนิพพานเป็นที่ไปในภพนี้ชาตินี้ ทานของเธอจะมีอานิสงส์เลิศ เพราะเธอตั้งใจด้วยความบริสุทธิ์ วัตถุทานของเธอ ก็แสวงหาด้วยความบริสุทธิ์ใจ เราก็ตั้งใจของเราเต็มอัตรา แม้แต่สังขารร่างกาย มันจะเบียดเบียนเราเพียงไรก็ตามที เราก็ยังมีใจยินดี ที่จะให้เห็นความตั้งเจตนาอันเป็นกุศลใหญ่ของเธอ เพื่อให้เกิดพระอานิสงส์สมบูรณ์และบริบูรณ์ หมายความว่า ความปรารถนาของเธอที่ปรารถนาอะไรก็จงเป็นเช่นนั้นเถิด อาหารของเธอที่ลงมาในบาตรของเรา เราก็ ตั้งใจว่า ขอให้เป็นอาหารที่เป็นยาที่รักษาโรคภัยไข้เจ็บของเธอได้ ช่วยชีวิตให้ของเธอได้มีกำลังวังชา จะทำความดีก็ทำความดีได้โดยง่ายตลอดไปจนกว่าจะจะหมดลมหายใจกันนะ ตั้งใจรับพรนะ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวัสมิสตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยะถา มานิโชติราโสยะถาสัพพิติโยวิวัชชันตุ สัพพโรโควินัสตุมาเตภวันวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาชนะสีริสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏชันติ อายุวันโนสุขังภะลัง